สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้แพรก็มี เรื่องราวดีๆมาพูดให้คุณฟังนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อซึ่งทุกคนเพิ่งผ่านวินาทีความเป็นความตายมานะคะ เรื่องแผ่นดินไหว ที่ผ่านมานะคะ หัวข้อที่จะพูดในวันนี้ก็คือ คุณมีลักษณะแบบนี้หรือไม่นะคะ คนลายมือศักดิ์สิทธิ์นั่นแสดงว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ถูกกำหนดมาเพื่อให้ช่วยเหลือโลกใบนี้ หรือมีหน้าที่นะคะ มีภารกิจทางจิตวิญญาณ หรือการช่วยผู้คนนะคะ ก็มาฟังกันนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ย้ำสำหรับหลายๆท่านเลยนะคะ ที่มาชมคลิปของแพรหลายๆคลิปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะสิ่งนี้ที่จะพูดหลายๆท่านเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ หรือว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ได้เป็นในลักษณะนี้นะคะ ก็ไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ประสบภัยแผ่นดินไหวกันทุกๆคนเลยนะคะ หลายๆท่านเนี่ยคงเข้าใจนาทีชีวิต นาทีที่จะเอาตัวรอด หรือแม้แต่เข้าใจการใช้ชีวิตได้ดีขึ้นมากๆ จากสิ่งที่เราถูกทดสอบกันมานะคะ คุณเป็นแบบนี้หรือไม่นะ เป็นแบบนี้หรือเปล่า มีอาการลักษณะนี้แสดงว่าคุณน่ะ ถูกกำหนดมาหรือว่าเกิดมาเพื่อช่วยเหลือหรือเกิดมาเป็นผู้นำนะสำหรับคนที่ลายมือศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก่อนที่จะเกิดอุทกภัยหรือภัยพิบัติหรือว่าแผ่นดินไหวหรือเรื่องร้ายๆกับคุณนะคะ คุณจะมีอาการประมาณนี้หรือไม่ ถ้าใช่แสดงว่าคุณน่ะเกิดมาเพื่อถูกลิขิตให้มาช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่าถูกลิขิตมา ให้ทำในสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปไม่สามารถทำได้นะคะ มีหลายลักษณะนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ย ก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวใครเป็นแบบนี้บ้างนะคะ รู้สึกว่านอนไม่หลับ แล้วรู้สึกว่าสิ่งไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้น แต่ไม่สามารถจะบอกได้ว่าเป็นเรื่องไหนหรือ เป็นสิ่งไหนที่มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่ชัด แต่ตัวคุณเองจะรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว นอนไม่ค่อยหลับนะคะ แล้วก็จะเป็นกังวลเป็นลักษณะของเรารู้ชัดเจนว่ามันจะมีปัญหาใหญ่ๆ มีเรื่องเดือดร้อน ที่มันเกินขีดความสามารถของเรา มันเป็นความรู้สึกอึดอัดนะ บางคนบางท่านเนี่ยฝันร้ายนะ ฝันเกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นหายนะเกิดขึ้นในหลายรูปแบบนะคะ หรือถ้าบางท่านที่เป็นคนที่ฝึกจิตจริงๆ หรือเป็นคนมีฌานจริงๆ มีญาณนะคะ คุณจะรู้เลยว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ตามลำดับของ สภาวะจิตที่คุณฝึกมาเลยนะคะ บางคนมีญาณยังรู้ได้ว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้น จะเกิดแผ่นดินไหวก็มี หรือจะเกิดสิ่งที่มันทำให้หลายๆท่านเนี่ย จะต้องตกอกตกใจนะคะแต่ไม่สามารถจะบอกได้ก็มี หลายนัยยะนะคะและอีกลักษณะหนึ่งก็คือจะวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่รู้ว่าตัวเองวิตกกังวลเรื่องอะไรทั้งๆที่ชีวิตในแต่ละวันก็คือมีงานมีเงินมีทุกอย่างสมบูรณ์นะคะแต่ว่ามันเป็นความกังวลใจที่มันพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะและบางท่านก็จะรู้สึกหงุดหงิดง่ายเราคิดว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรานั่นแหละมันทำให้เรามีความรู้สึกแบบนี้แต่เมื่อเราลองใช้ ความรู้สึกจิตใต้สำนึกของเราจริงๆเราจะแยกแยะออกว่าไม่ใช่เรื่องนี้โดยตรงแต่ไม่สามารถบอกได้ตรงๆว่าเราไม่สบายใจหรืออึดอัดใจหงุดหงิดเรื่องอะไรนะคะและก็อันดับที่3สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณจะรู้สึกอยากสวดมนต์ อยากนั่งสมาธิและก็ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำงานหรือมันทำงานได้แต่มันทำไม่เต็มที่มันเหมือนคนที่ อยู่ดีๆก็เหมือนกับคน ไม่มีสติเหม่อลอยนะคะหลายๆท่านจะเป็นลักษณะนี้นะคะแต่รู้แต่ว่า จะต้องพยายามสวดมนต์นั่งสมาธิคือพยายามสร้างบุญมากให้มากที่สุดหรือถือศีลในช่วงเวลาที่จะเกิดภัยพิบัตินะประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์หรือว่าจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้เป็นสิ่งที่มันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับคุณแต่คุณน่ะ จะรู้ด้วยสัญชาตญาณตัวเอง มันไม่ใช่แค่อุทกภัยหรือภัยพิบัติหรือแผ่นดินไหว ที่แพรยกมาเป็นตัวอย่างมันหมายถึงหลายๆเรื่องที่เป็นเรื่องน่าสะพรึงกลัวเรื่องที่ ไม่คาดฝันในชีวิตคุณนะคะอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรหลายๆอย่างที่คุณจะต้องเจอคุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้คุณจะทำอะไรไม่ได้นอกจากเนี่ยจะต้องทำบุญจะต้องเร่งสร้างบุญจะต้องนั่งสมาธิคุณจะรู้สึกแบบนี้ โดยหลายๆท่านถ้าคุณสื่อจิตถึงสิ่งที่มองไม่เห็นได้หรือคุณเข้าใจสภาวะ พลังงานเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีอ่ะคุณจะเข้าใจเลยว่าถูกบังคับ ให้ต้องนั่งสมาธิช่วงนี้ถูกบังคับให้ต้องถือศีลเคร่งครัดตอนนี้หรือต้องทำสิ่งนี้เท่านั้น คุณจึงจะสบายใจขึ้นนะคะ หลายๆคนนะคะก็ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของตนเองหรือเห็นในนิมิตมาบอกว่าจะเกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นหรือนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆเห็นภาพต่างๆที่จะเกิดขึ้นแต่คุณก็ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรนะคะนั่นคือเขาพยายามเตือนคุณ ให้คุณช่วยเหลือตัวเองหรือว่าพยายามเตือนคุณให้คุณได้ช่วยเหลือหรือบอกคนอื่นนั่นเองนะคะ อีกลักษณะหนึ่งนะคะคุณจะรู้สึกถึงชีวิต ที่เป็นเป้าหมายสำคัญเกี่ยวกับภารกิจของคุณหรือว่าเป้าหมายในการจะสร้างบุญครั้งใหญ่ของคุณเช่นคุณอาจจะอยากปฏิบัติธรรมช่วงนี้คุณอาจจะอยาก ทำอะไรที่เป็นบุญใหญ่ให้กับตัวเองช่วงนี้แล้วคุณก็จะรีบทำมันนะคะเหมือนกับต่อยอดให้ตนเองเนี่ยได้บุญเพิ่มขึ้นหรือให้คุณเองรอดพ้นจากหายนะก็ได้ในลักษณะนี้นะคะคุณจะรู้ด้วยตนเองนะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่พูด ไม่ออกบอกไม่ถูกไม่สามารถที่จะชี้แจงให้ใครรับฟังได้นะคะแต่ละคนก็แปลกแหวกแนวแตกต่างกันไปนะคะนั่นคือสภาวะของ คนที่คุณเกิดมามีหน้าที่คุณเกิดมาเพื่อ สร้างสรรค์โลกใบนี้แล้วก็ทำสิ่งที่ดีๆเป็นบุคคลที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะและสิ่งที่มันเป็นภัยพิบัติครั้งนี้ก็ทำให้คนที่เป็นชาวแสงคนที่เป็นคนที่มีลายมือศักดิ์สิทธิ์หลายๆท่านหรือเป็นคนที่ฝึกจิตนะคะมีจิตญาณก็ตามคุณจะเข้าใจถึงพลังในตัวตนของคุณมากยิ่งขึ้นและคุณก็จะตื่นรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงวินาทีความเป็นความตายของชีวิตนะคะทำให้คุณมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้วก็มันเหมือนกับขุมพลัง ที่มันเป็นพรสวรรค์ในตัวคุณน่ะมันได้เปิดออกนะคะคุณได้ใช้ในสิ่งที่มันเป็นพรสวรรค์ของคุณหรือแม้แต่กระทั่งเป็นบุญเก่าของคุณในประสบการณ์ครั้งนี้นะคะเป็นการที่ทำให้คุณเหนือได้เปิดขุมพลังของตนเองได้รู้ความสามารถของตัวเองนะคะแล้วก็ได้ปรับเปลี่ยนแนวทางสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับตัวคุณเองมากขึ้นแล้วก็โลกใบนี้มากยิ่งขึ้นถือว่าคุณเป็นคนที่มีภาระหน้าที่ในทางจิตวิญญาณหรือภาระหน้าที่ในการที่เป็นผู้นำในสิ่งที่ดีให้กับผู้คนจริงๆนะคะคุณเกิดมามีหน้าที่ที่จะต้องทำแล้วคุณเป็นในลักษณะนี้มั่นใจได้เลยนะคะว่าคุณคือคนหนึ่งที่เป็นคนที่พิเศษเป็นคนที่มีภาระหน้าที่มีสิ่งที่จะต้องทำเพื่อ หลายๆคนบนโลกใบนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ